สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ป้าสิพามาหมักปลา มาจากนาค่ะปลาช่อนงามๆ หลังจากแผ่ปลาแล้ว หั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอาแช่น้ำเกลือพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็ล้างให้สะอาด เตรียมมาหมักไหมค่ะ สดๆค่ะ เนื้อเขาก็คือสิหวานอยู่จ้ะ เพราะว่ามันใหม่ๆไหมคะ นี่ค่ะปลาช่อนหลังจากล้างแล้วแล้วก็แช่น้ำเกลือ แล้วก็ล้างน้ำเกลือออก หลังจากนั้นก็พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เตรียมปรุงรสจ้าพี่น้อง ปลาช่อนงามๆค่ะ สัดส่วนของเครื่องปรุงที่สินำมาหมักปลาเด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะเบิ่งนำกันเด้อ เกลือช้อนโต๊ะหนึ่งจ้า ต่อปลาหนึ่งกิโล ผงนัวช้อนชาจ้า ผงปรุงรสแค่ปลายช้อนจ้า กระเทียมค่ะ ห้ากีบค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเด้อจ้าพี่น้องนี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน พักไว้ก่อนจั่งเอามาทอดแหมค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาแดงๆสดๆจ้ะ นี่ค่ะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันคักๆไหมค่ะ หลังจากนั้นจั่งค่อยมาใส่ถุงพลาสติกเข้าตู้เย็นไว้ก่อน จักพักหนึ่งแล้วจั่งค่อยเอาออกมาทอดเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ชิ้นบางๆจ้ะ ทอดง่ายจ้า ชิ้นบ่หนา เดี๋ยวสิใส่ในถุงเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเด้อค่ะ จักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เอามาทอดเด้อค่ะพี่น้อง แล้วสิได้กรอบนุ่มค่ะ นี่ค่ะหลังจากทอดแล้วสีเหลืองน่าทานค่ะกรอบๆ เป็นกับข้าวแลงแซ่บๆนำกัน นี่ค่ะเพื่อนๆปลาช่อนที่ทอดไหมค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะแซ่บๆกินกับข้าวกล่องจ้ะ มาค่ะ กินข้าวแลงนำกันจ้าเพื่อนๆ หลังจากเลิกงานมาค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามารับชมคลิปป้า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ